สวัสดีปีใหม่ 2555 ค่ะ หลังจากที่ประชาชนในกรุงเทพ
โปรดทราบที่นี่สถานีบางเขนที่นี่สถานีบางเขน
ได้ใช้เวลาในช่วงวันหยุดปีใหม่เดินทางกลับภูมิลำเนาและเดินทางไปท่องเที่ยวยังต่างจังหวัด
ผู้โดยสารท่านใดมีความประสงค์จะลงที่สถานีบางเขน โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน
วันนี้ถือเป็นวันสิ้นสุดของการพักผ่อนดังกล่าวแล้วนะคะ
นำลงโต๊ะครบถ้วนครับ
ทีมข่าวสำนักข่าวเนชั่นจะพาไปติดตามการเดินทางกลับมายังกรุงเทพมหานครของประชาชนที่เดินทางมาโดยรถไฟ
และจอดเทียบชานชาลาที่ 2ขณะนี้รถธรรมดาสายเหนือวันที่ 208รับส่งผู้โดยสารต้นทางนครสวรรค์ปลายทางกรุงเทพครับ
จะเป็นยังไง ไปติดตามกันค่ะ
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบางเขน
ภาพที่เห็นนี้เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 208 วิ่งจากสถานีนครสวรรค์ปลายทางสถานีกรุงเทพ พบว่ามีประชาชนโดยสารเต็มทุกที่นั่งและยืนเต็มทางเดิน
มา
ซึ่งคุณสุชาติคำแปงชาวนครสวรรค์วัย 38 ปี
ช่วงปีใหม่
ได้เล่าบรรยากาศการเดินทางให้เราฟังว่ามีคนใช้การเดินทางโดยรถไฟเป็นจำนวนมาก
31
แต่ยังไม่พบปัญหาหรืออุปสรรคใดๆระหว่างการเดินทาง
อ๋อก็ ประหยัดนะฮะ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ทอดหนึ่ง
เราเดินทางมาตั้งแต่กี่โมงคะพี่
ก็ออกจากโน่นประมาณตี 5:25ออกจาก เยอะ แต่ว่ามันก็ ประหยัดนะฮะ
ขณะนี้รถไฟขบวนที่ 208 ได้เดินทางมาส่งผู้โดยสารที่สถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ โดยบรรยากาศที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียว เมื่อผู้โดยสารลงจากรถไฟแล้วต่างหอบหิ้วสัมภาระอาทิกระเป๋าเสื้อผ้า อาหารแห้งที่นำมาจากบ้านที่ต่างจังหวัดแยกย้ายออกจากหัวลำโพงเพื่อเดินทางกลับสู่ที่พักในพื้นที่ต่างๆต่อไป ในวันสุดท้ายของการเดินทางมากรุงเทพที่คาดว่าจะมีประชาชนประสงค์เดินทางมาโดยรถไฟเป็นจำนวนมาก
เข้าทำงานในวันพรุ่งนี้ส่วนมากเนี่ยนะคะ
การรถไฟแห่งประเทศไทยโดยคุณนวลอนงค์วงจันทร์หัวหน้ากองประชาสัมพันธ์การรถไฟบอกด้วยความมั่นใจว่าขบวนรถจะมีเพียงพอต่อความต้องการและไม่ทำให้ประชาชนตกค้างในสถานีใด
ก็ น่าจะหนาแน่นนะคะเพราะตั้งแต่เช้านี้ทั้งสายเหนือสายใต้สายตะวันออกเฉียงเหนือก็หนาแน่นและก็เต็มทุกขบวน นะคะซึ่งทางการรถไฟก็ได้เตรียมรถนะคะ นอกเหนือจากที่เดินเป็นประจำอยู่แล้ววันละ 250 ขบวน แล้วก็ จัดขบวนพิเศษเพิ่มนะคะในสายเหนือนะคะศิลาอาสน์กรุงเทพ สายตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็นอุดรธานีกรุงเทพ อุบลราชธานีกรุงเทพ และศรีสะเกษกรุงเทพเนี่ยค่ะอีกวันละ 20 ขบวนนะคะ ซึ่งเราเตรียมแผนไว้ว่าสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ กับนักท่องเที่ยวและผู้ที่เดินทางกลับเข้ามาภูมิลำเนาในกรุงเทพเพื่อกลับเข้ามาทำงานในวันพรุ่งนี้เนี่ยค่ะประมาณ 120,000 คนไว้น่าจะพอเพียงและไม่มีผู้โดยสารตกค้างนะคะ
ตามตารางเดินรถของการรถไฟแห่งประเทศไทยในวันนี้จะมีขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาที่สถานีหัวลำโพงจำนวน 67 ขบวน โดยในจังหวัดใหญ่ที่มีการสำรองพื้นที่ไว้มากกว่าจำนวนที่นั่งที่มีอยู่จริง การรถไฟได้แก้ปัญหาด้วยการเพิ่มตู้โดยสารเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการ khanittha Thapphajorn สำนักข่าวเนชั่น รายงาน